สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม นี่ครับ ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เป็นไงครับ เอี่ยมหรือเปล่า สำหรับเจ้ายอดอัศวินนะครับ อีซูซุร็อกกี้ 195 สุดหล่อคู่ใจคันนี้ หลังจากไปตะลุยงานที่จตุรพัฒน์พิมาน101นะครับ ค่อนข้างเปรอะเปื้อนเลย กลับมาก็ต้องแปลงโฉม น้ำเต็มท่อเลยครับ ละอองน้ำกำลังพุ่งออกมาอยู่ตอนนี้ ล้างอยู่นานครับ 2 ชั่วโมงได้ พอแต่เงาเงาขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะขยับไปจอดหลังบ้านครับ นี่ภายใน ภายในก็ ทำความสะอาด สะอาดสะอ้านนะครับ สวยงาม ป้ายทะเบียนเราซ่อนเอาไว้ข้างหลัง พร้อมวันไหน แล้วเราค่อยจะไปลุยกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มา บอกกล่าวกันว่ายอดอัศวินนั้นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ พักก่อน ฝนหยุดเมื่อไหร่เราค่อยไปลุยต่อ สวัสดีครับ